ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 12 ธันวาคมครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสถานการณ์โดยรวมตอนนี้กองทัพภาคที่ 2 เองก็ปะทะกันอย่างหนักกันอย่างดุเดือดเขมรก็มีการเติมกำลังมาอย่างต่อเนื่องครับล่าสุดที่มีรายงานเนี่ยก็มาถึงกับ 6 หน่วยในพื้นที่ช่องอันม้าและก็พื้นที่ช่องบกซึ่งมันก็เหมือนใกล้จะ deadline ครับเขมรก็เลยเติมพลเติมทัพมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนแต่เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์โดยรวมตอนนี้กับบริเวณแนวชายแดนของไทยเราตลอด 3 พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกองทัพภาคที่ 2 กองทัพภาคที่ 1 หรือว่าโซนกองทัพเรือปะทะกันหนักมากในตอนนี้ซึ่งมาอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 กันก่อนครับที่ยังคงมีการปะทะกันอย่างดุเดือดนรกแตกกันเลยทีเดียวครับโดยก็เป็นกองทัพภาคที่ 2 ที่ออกมารายงานอย่างเป็นทางการครับว่าตอนนี้มีการปะทะหนักอย่างต่อเนื่องทั้งพื้นที่ช่องบกช่องอานม้าพลานบั้งไฟพนมประสิทธิโสเขาสัตตาโสมห้วยตามาเรียภูมะเขือช่องโดนเอาพลานหิน8ก้อนพื้นที่ปราสาทคณาครับพื้นที่ปราสาทตาบรรทมและก็พื้นที่ปราสาทตาควายปะทะกันอย่างดุเดือดปะทะกันอย่างหนักมากๆตอนนี้แล้วเหมือนเขมรเนี่ยจะมีการแกล้งยกธงขาวในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 บางพื้นที่บางพิกัดด้วยแต่ในขณะเดียวกันครับเขมรก็มีการระดมยิงแบบปืนใหญ่ BM21 มาแบบไม่หยุดไม่หย่อนโดยเฉพาะในบริเวณเนิน677ตอนนี้ครับเรียกว่าเป็นหาฝน BM21 เลยก็ว่าได้ที่กำลังตกใส่ฝั่งไทยเราหลังจากที่เราเนี่ยสามารถเข้ายึดตีเนินเอาไว้ได้ซึ่งเราก็มีการสวนด้วยปืนคอและก็ปืนใหญ่ครับและบังคับโดรนโจมตีใส่ฝั่งกัมพูชาแต่เรื่องที่ไม่อยากจะเอ่ยถึงและก็ไม่อยากจะพูดก็คือทหารหน่วยป่าหวายของเราครับสละชีพเพื่อชาติไปอีกหนึ่งนายกลางสมรภูมิช่องอานม้าบริเวณเนิน677จากการที่โดนกระสุนปืนคอของฝ่ายกัมพูชาครับระดมยิงใส่เราอย่างหนักหน่วงอย่างที่ผมบอกเลยครับเป็นหาฝนเลยนะเขมรยิงมาหนักมากเพราะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราเพิ่งจะยึดได้เบ็ดเสร็จ 100% แต่ตอนนี้คงต้องทำการรักษาพื้นที่นะครับเพราะเขมรก็ตีวงล้อมโอบเราเหมือนกันแล้วรายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดนะครับก็ตรวจพบฝั่งกัมพูชานั้นมีการขนรถยิง BM21 พร้อมกับกำลังพลครับจำนวน 6 หน่วยรวมกันทั้งหมดเนี่ย8คันเข้าพื้นที่ช่องบกและก็พื้นที่ช่องอันม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งก็มีคลิปที่เขมรนั้นมีการระบุตำแหน่งพิกัดจุดยิงจรวดใส่ฝั่งไทยเราอย่างไม่เกรงกลัวเลยแล้วก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับกลายเป็นว่าสถานการณ์ชายแดนวันนี้เนี่ยตึงเครียดแบบหนักมากหลังจากที่เรามีการยุบสภาไปรวมถึงยังมีคลิปออกมาครับที่ฝั่งฐานไทยเราได้มีการยิงปืนใหญ่ M198 155 มิลลิเมตรครับโจมตีต่อตำแหน่งฐานบัญชาการส่วนหน้าของกัมพูชาและมีรายงานออกมาเพิ่มเติมอีกว่าพลจัตวาซารุมรองผู้บัญชาการกองพลน้อยของเขมรที่ 8 ครับที่อยู่ในแนวหน้าพื้นที่ตาซึมนะตรงข้ามกับช่องโดนอาวติดกับภูมะเขือก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการโดนกระสุนปืนคอของฝั่งไทยซึ่งตอนนี้ก็ลากกันแบบออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนกับฝั่งของเขมรในตอนนี้นะครับเป็นกลุ่มเทเลแกรมของฐานกัมพูชาที่มีรายงานออกมาเพิ่มเติมนี่ก็เป็นรายงานสถานการณ์แบบเร่งด่วนแบบเรียลไทม์ล่าสุดในตอนนี้ทุกสมรภูมิยังคงดุเดือดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่2นะครับคือปะทะกันหนักตั้งแต่ ช่วงเช้าจนถึงเวลานี้เลยโดยเมื่อคืนเนี่ยเขมรก็ยังไม่แผ่วนะครับเติมทั้งอาวุธเติมทั้งกำลังสับเปลี่ยนกำลังจัดกำลังกลางคืนและยิง BM21 เนี่ยใส่พลเรือนไทยเราถึง55จุดทั้งจังหวัดอุบล1แห่งครับศรีสะเกษ15แห่งสุรินทร์34แห่งและก็บุรีรัมย์อีก5แห่งที่เขมรระดมยิงมั่วมาใส่โซนพลเรือนของไทยเราเอาละมาตามกันต่ออีกหนึ่งพื้นที่ครับก็เป็นพื้นที่ของกองทัพภาคที่1กันบ้างวันนี้มีอัปเดตออกมาแบบเป็นทางการครับซึ่งก็เป็นบ้านหนองยาแก้วตอนนี้เนี่ยเราสามารถควบคุมได้แล้วแต่ว่ายังมีการยิงปะทะกันอยู่ส่วนอีกจุดหนึ่งครับบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาเราก็ยังไม่สามารถควบคุมเอาไว้ได้นะครับยังมีการยิงปะทะกันอย่างต่อเนื่องและก็บ้านหนองจานครับเราเองก็ยังไม่สามารถควบคุมเอาไว้ได้ยังมีการยิงปะทะกันอยู่เหมือนเดิมแต่ก็มีสรุปผลรายงานออกมาครับคือตั้งแต่ปะทะกับเขมรในโซนกองทัพภาคที่1นั้นจนถึงตอนนี้เราสามารถทำลายยานเกราะของเขมรได้3คันครับพร้อมกับโดรนตรวจการ4ลำเสาสัญญาณสื่อสาร2ต้นและก็ฐานทหารทั้งหมด4แห่งซึ่งฝั่งกัมพูชาเนี่ยเป็นปุ๋ยไปแล้ว40นายแต่ในโซนกองทัพภาคที่1ยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับกลายเป็นว่ารายงานล่าสุดอย่างเป็นทางการนั้นเขมรมีการยึดคืนบ้านคลองแผงซึ่งกองทัพบกก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าที่ทหารเขมรเข้ามายึดเนี่ยแล้วก็ปลดธงชาติไทยของเราไปก่อนหน้านี้กองกำลังบูรพาของเราครับได้เข้ายึดตั้งแต่วันที่9ธันวาคมแต่ถูกเขมรโจมตีอย่างหนักด้วยจรวด BM21 จนบาดเจ็บจึงต้องมีการปรับวางกำลังในพื้นที่ใหม่แต่อย่ากังวลไปเลยครับกองทัพเนี่ยยืนยันชัดเจนตอนนี้ยังอยู่ในความพยายามที่จะเอาคืนได้แน่นอนอันนี้เป็นรายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดในโซนกองทัพภาคที่1นะครับเอาละมาตามต่ออีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับโซนจังหวัดตราดกันบ้างที่ F16 นั้นระดมทิ้งบอมกับบังเกอร์หนา30เซนของเขมรตอนนี้เหลือแหลกแต่โครงเหล็กกับซี่โครงลงกลางคูเลตเลยนะครับเรียกว่าหย่อนไปเมื่อเช้าเนี่ยลูกเดียวก็เห็นผลแล้วไม่ว่าจะเป็นบังเกอร์หนาขนาดไหนระเบิดของเราครับกลายเป็นว่าผลงาน F16 นั้นก็ทิ้งไข่ใส่ด่านเขมรเป็นปุ๋ยไปแล้ว6นายในพื้นที่โซนจังหวัดตราดซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดครับที่ออกมาเปิดเผยเองว่าความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทางการเมืองนั้นเนี่ยไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อการปฏิบัติภารกิจกับฝั่งของเขมรเองโดยอัปเดตล่าสุดออกมาอย่างเป็นทางการของจังหวัดตราดนะครับก็เรากำลังปฏิบัติการในพื้นที่ของบ้านสามหลังและยังคงดำเนินต่อไปตามแผนที่วางเอาไว้อยู่เพื่อที่จะยึดคืนพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยให้เบ็ดเสร็จ 100% ซึ่งก็ต้องชะลอการเดินทางกลับเข้าบ้านเรือนในขณะนี้นะครับยังคงมีปะทะกันอย่างหนักและก็เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสงครามโดยความคืบหน้าล่าสุดของกองทัพอากาศเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับได้ส่งเครื่องบินรบ F-16 เนี่ยเข้าปฏิบัติการทิ้งระเบิดทำลายเป้าหมายเมื่อเย็นวานนี้จากที่ได้การข่าวในภาคพื้นดินว่าเขมรเนี่ยมีการส่งทหารมาหลบซ่อนอยู่ในแนวบังเกอร์คูเลตและก็เสียชีวิตไปทั้งหมดเนี่ย6นายตอนนี้ก็ยังไม่จบกับบ้านสามหลังนะครับเรายังมีการปะทะกันต่อเนื่องเราสามารถเข้าถึงพื้นที่ได้นะแต่ว่าเขมรก็ยังระดมยิงมาคือตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่เรายังคงต้องรักษาพื้นที่เอาไว้ให้ได้นะครับเราเข้ายึดได้หลายจุดเหมือนกันแต่ว่ารักษาพื้นที่ยังไม่ได้เนี่ยก็หลายจุดเหมือนกันเนื่องจากไม่มีที่กำบังเพียงพอนะครับเพราะเขมรระดมยิงมาหนักมากๆก็เลยเป็นเหตุผลให้ตอนนี้ต้องวางกำลังใหม่จัดกำลังป้องกันใหม่โอ้โหต้องบอกว่า ดุเดือดนะครับดุเดือดแล้วมันเร่งด่วนจริงๆเหมือนจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งไม่งั้นเขมรคงไม่เร่งด่วนขนาดนี้นะเหมือนจะมีการเจรจาหรือเปล่าเพราะว่าก็มีรายงานออกมาล่าสุดนะครับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเตรียมที่จะโทรคุยกับฝั่งไทยเราในเวลา 21:30 น.เรื่องนี้ก็คงต้องรอติดตามกันผมเชื่อว่าจะต้องมีอะไรไม่งั้นเขมรไม่เติมกำลังและก็ดุเดือดตั้งแต่ห้วงเวลานี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาสรุปสถานการณ์โดยรวมทั้งหมดเลยนะครับทั้ง3พื้นที่ทั้งทัพภาค1ทัพภาค2และก็ทัพเรือสรุปตอนนี้นะครับที่มีตัวเลขมาอย่างเป็นทางการก็คือฝั่งกัมพูชาเนี่ยเป็นปุ๋ยไปแล้วทั้งหมด171นายครับที่นับและก็คาดการได้นะที่เหลือเนี่ยยังไม่ทราบและเราก็สามารถทำลายยานเกราะรถถังเขมรได้ทั้งหมด9คันครับทำลายแอนตี้โดรน1ระบบทำลายโดรนเนี่ย68ลำเสาสื่อสาร3จุด BM21 อีก1ระบบนับเป็น2เลยก็ได้ครับเพราะเราเพิ่งทำลาย BM ของเขมรเนี่ยล่าสุดอีก1ระบบและก็ยืนยันว่าทั้งเครื่องบินกับปืนใหญ่เนี่ยแม่นเป้าไม่มีพลาดเลยเอาล่ะมาปิดท้ายกับอีกคำพูดหนึ่งครับของพลเอกมนัสจันดีอดีตเสนาธิการทหารบกนะครับก็มีการเสนอให้ปิดอ่าวไทยไปเลยเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสกัดเขมรขนยุทธปัจจัยอย่างเช่นน้ำมันโดรนระบบต่อต้านโดรนและก็ลูกจรวดที่จะต่อลมหายใจให้กับเขมรได้อันนี้เป็นข้อเสนอของพลเอกมนัสจันดีนะครับอดีตเสนาธิการทหารบกก็เรียกว่าเป็นข้อเสนอที่ดีนะถ้าเกิดเราปิดด่านเนี่ยมันจะตัดทุกอย่างของเขมรถึงแม้ว่าเขมรจะได้มาจากฝั่งเวียดนามก็ตามแต่การเราตัดไปเนี่ยมันก็ทำให้หยุดชะงักไปพอสมควรเลยซึ่งก็ต้องรอติดตามกันเหมือนเดิมนะครับว่าหลังจากนี้แนวทางของเราจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆในพื้นที่การรบพื้นที่การปะทะกันเนี่ยยังคงดุเดือดอย่างต่อเนื่องและเขมรก็มีการเติมกำลังไม่หยุดบวกกับระดมยิง BM เนี่ยเป็นห่าฝนเลยกับสถานการณ์ปัจจุบันโดยเฉพาะเนิน677ครับที่พูดได้แต่ปากว่าเรายึดได้แต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรักษาพื้นที่อยู่คงต้องเอาใจช่วยกันเหมือนเดิมครับกับพี่น้องทหารในแนวหน้าและก็ขอให้ปลอดภัยยึดแผ่นดินไทยของเราเอามาให้ได้เอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เมนมึงอยู่ไหมเมน
โอ้ เออ
มึงยังมีชีวิตอยู่ไหม
ก็ยังว่ามันเงียบๆอยู่ เช้ายังยิงตอบโต้กันอยู่
ตอบกูหน่อยตอบกูหน่อยหาบ้านใกล้เรือนเคียง
เออ
มึงยังมีชีวิตอยู่ไหม
ถ้ามีให้ทำไงพี่
มึงยิงมาก็ได้มึงยิงมาก็ได้มึงอย่าเงียบ กูเหงา
เป็นควันตาเต๋าเต๋าตัวไปขวาควันขวาสีดำ ตัวไปควันอย่างเดียวเลย จบคาสิโน